ผลข้างเคียงของการใช้ยาขยายม่านตา หนึ่ง ตามีความไวต่อแสงหรือสู้แสงไม่ได้ เนื่องจากม่านตาจะไม่หดเมื่อเห็นแสง ทำให้รู้สึกแสบตา เคืองตา ไม่สบายตา และโฟกัสวัตถุที่อยู่ใกล้เคียงได้ยาก แนะนำให้สวมแว่นกันแดดเพื่อป้องกันดวงตาจากแสงจ้าค่ะ สอง มองใกล้ไม่ชัด เนื่องจากกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเพ่งทำงานไม่ได้ค่ะ สาม ยาขยายม่านตาบางตัวทำให้คอแห้ง ผิวแห้ง ตาแดงมีไข้โดยเฉพาะในเด็ก และปัจจัยต่างๆ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอาการแพ้ได้นะคะ อย่างเช่น สีของตา อายุ และชนิดของยาขยายม่านตาที่ใช้ค่ะ สี่ ผู้ที่มีช่องหน้าตาแคบ การที่ม่านตาขยายอาจจะกระตุ้นให้เกิดภาวะต้อหินเฉียบพลันได้นะคะ ห้า ผู้ที่มีภาวะตาอยู่ก่อนแล้ว เช่น ต้อหินหรือต้อกระจก อาจมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนระหว่างการขยายม่านตาเพิ่มขึ้นค่ะ การหยอดตาขยายม่านตาจะส่งผลต่อการมองเห็นประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง แต่บางรายอาจจะนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องสวมแว่นกันแดดเมื่ออยู่กลางแจ้ง และหลีกเลี่ยงการขับรถเอง และหากมีอาการที่ผิดปกติ สามารถกลับไปพบจักษุแพทย์ได้ทุกเมื่อนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วมาฟังสาระดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ